ตอนนี้นะครับครอบครัวของคิมแซรนนะเขาจัดการทุกอย่างเขามีทนงทนายอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเริ่มฟ้องร้องนะครับ ตั้งแต่ทาง ยูทูบเบอร์นักข่าวนักข่าวอะไรต่างๆที่ไปปล่อยข่าว มากมาย แล้วก็ Gold Medalist ด้วยนะคะโดยที่บอกว่าจริงๆเนี่ย Gold Medalist เนี่ย พอน้องลงรูป ก็ข่มขู่น้องอะไรสารพัดหยุดให้น้องหยุดหยุดติดต่อศิลปินในค่ายหยุดทุกอย่างส่งจดหมายทวงหนี้อุ้ยสารพัดจะรังแก ไปทำทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกัน แกงขนาดนั้นแล้วล่าสุดค่ายก็ขอรับจบเอง นะคะค่ายขอรับจบเองโดยบอกว่า ข้อความที่ส่งไปส่งไปจริงแต่ว่าค่ายเป็นคนบอกเองไม่ให้คิมโซยอนตอบ อ๋อ แล้ว สมมุติว่าฉันเป็นศิลปินในค่ายมีคนเทคมาหาฉัน message มาหาฉัน อ๋อวันนี้เขาส่งอันนี้มาค่ายจะให้ผมตอบไหมครับอย่างนี้หรอมันตลกมันขายขำเกินคุณนะ พยายามโทรหาไม่รับเอาเบอร์แปลกโทรไม่รับแต่สักพักมีนักข่าวโทรกลับไปนี่ใช่เบอร์คิมแซรนเบอร์ใหม่ปะคะอ่ะโป๊ะ หลายเรื่องแล้วครอบครัวเขามั่นใจว่าสองคนนี้คบกันตั้งแต่น้องยังเป็นผู้เยาว์เพราะเขาไปเจอไดอารี่เล่าเรื่องการเดทมาเลยตั้งแต่อะไรยังไงเล่ามาหมด คือมันมีหลักฐานมากมาย ค่ายก็พยายามติดต่อว่าอาหยุดแฉหยุดอะไรต่างๆทางบ้านก็ครอบครัวก็บอกว่า ไม่ได้นะคะก็คือ ก็ต้องพูดความจริงขอโทษแบบเป็นทางการแล้วก็พูดความจริงว่าคบกันตอนไหนอะไรยังไง อีทางฝ่ายชายก็จะไปพูดก็ไม่ไหวเดี๋ยวก็ดวลเข้าบ้านใหญ่ เงินทองที่มีก็จะเละเทะพังพินาศอะไรไปหลายอย่าง อ่ะก็ประมาณนี้ก็ต้อง ก็ครอบครัวก็ทำถูกแล้ว ก็คือความยุติธรรมให้น้องพอน้องโคตรน่าสงสาร โคตรของโคตรน่าสงสารเธอลองนึกสภาพย้อนกลับไปรักแรก แล้ว ทำงานไม่ได้ตังค์ด้วยอะไรด้วยหลายอย่างไปช่วยเพราะความรักแล้วโดนขนาดเนี้ย คือน้องเลือกให้เธอจำ ขนาดนี้แล้วอะคือโคตรน่าสงสารเลือกที่จะไม่อยู่ในวันเกิดของอืมเธอคิดดูสิ เด็ดไหมล่ะ ครอบครัวก็ต้องสู้เป็นฉันฉันก็ไม่มีอะไรจะอะไรแล้วก็ต้องสู้ไปเพื่อน้องเนี่ยแหละ ถือว่าครอบครัวถ้าทำถูกต้องเราก็เพื่อนหญิงพลังหญิงก็ต้อง support ไปผู้ชายบางทีหล่อมากอะไรมากแต่ว่า เฮย่าก็ไม่ไหวเฮย่ามากๆไม่ไหวเหมือนกัน และสิ่งที่น่าเศร้าสุดคือตอนที่ครอบครัวเขาเกิดเรื่องนี้มาใหม่ๆแล้วก็โดนกดดันนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาพยายามล้อมไปกับสื่อ แล้วก็ไม่มีใครช่วย จนกระทั่งเขาก็ต้องให้ เนี่ยโซเชียลมีเดียแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยช่วยกัน จนกระทั่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา เราก็ต้องช่วยน้องอย่างเต็มที่ ด้วยกันพูดแล้วก็ขนลุกเห็นไหมล่ะ นี่ฉันขนลุกจริงเห็นไหมล่ะวิญญาณคิมแซรนมาหาฉันละเห็นไหมเราก็ต้องช่วยกันเพราะต้องคืนความยุติธรรมให้น้องส่งสื่ออะไรไม่เลยเพราะว่าชีเป็นค่ายใหญ่ค่ายโตไงคุณอาแล้วมันก็ไม่มีใครอยากไปมีเรื่องอะไรกันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วสังคมเกาหลีก็รู้อยู่ส่งทรงนี้แต่ว่าไม่ได้ค่ะ เมืองไทย ก็ต้องเพื่อนหญิงพลังหญิงก็ต้องสู้